เพลงต่อไปที่เราจะเล่นเป็นเพลงที่ชื่อว่า มัชฌิมาปฏิปทา คำบาลีนะ ถ้าภาษาไทยก็ ทางสายกลาง ทางสายกลางเนี่ยเป็นเพลงที่ ได้มาจาก ตอนที่พระพุทธเจ้า บำเพ็ญทุกขกริยา แล้วพระองค์ก็ล้ม ระหว่างที่ลุกจะไปห้องน้ำ ก็ล้มลง ล้มฟาดแล้วก็ สลบอยู่ตรงนั้น แล้วก็เด็ก เข็น แพะ บีบนมใส่ปากพระองค์ พระองค์ก็ได้สติลุกขึ้นมา พระองค์ก็รู้ว่า หนักเกินไป พระองค์สุดโต่งเกินไป พระองค์ ทรมานร่างกายเกินไป พระองค์ก็รู้หนทางว่า ถ้ามัน น้อยไป ก็ไม่ได้ มากไปก็ไม่ได้ ถ้าทางที่จะพบจริงๆเนี่ยก็ต้องทางสายกลาง พอพระองค์รู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย ก็ทำให้เกิดการเป็นต้นทาง ที่จะ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ทางสายกลางเนี่ยเป็นทางที่ เราพูดกันเยอะ แล้ว เราจะได้ประโยชน์อะไรจากทางสายกลางเนี่ย ถ้า เราไปถึงกลางทางสายกลางจริงๆเนี่ย เราก็จะพบมรรคผลนิพพาน ชีวิตก็จะสุขเย็นสบายนะครับ ลองฟังเพลง ทางสายกลาง
ทางสุดโต่ง นั้นมีสองทาง ทางที่หนึ่ง หมกมุ่นในกาม ทางที่สองทุกข์ทรมาน ทางสองทางสู่ความล้มเหลว พระพุทธเจ้าเคยเป็นเจ้าชาย ปรนเปรอทั้งหลายยิ่งกว่าผู้ใด พอเป็นนักบวชสุดโต่งกว่าใคร ก่อนจะสิ้นใจ ก็ได้พบทาง มัชฌิมาปฏิปทา พระท่านว่า ทางสายกลา ง ทางสู่ความสำเร็จ ทางที่งดงามทางแห่งแสงสว่าง ทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่ ย่นเกินไป จะ ทำสิ่งใด ต้องให้พอดี มัชฌิมา ปฏิปทาพระท่านว่า ทางสายกลางทางสู่ความสำเร็จ ทางที่งดงามทางแห่งแสงสว่างทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป ไม่ ย่นเกินไป จะ ทำสิ่งใด ต้อง ให้พอดี ทางซ้ายไม่ไปทางขวา ไม่หมกมุ่นกามา ไม่บ้าทรมาน หนักไปก็ไม่ดี เบาไปก็ไม่งาม ต้องให้อยู่ตรงกลาง ความว่างเบา มากไปก็ฟุ้งซ่าน น้อยไปก็เกียจคร้าน
มากไปก็ฟุ้งซ่าน น้อยไปก็เกียจคร้าน
เพียรอยู่ตรงกลาง งดงามที่สุดในโลก
เพียรอยู่ตรงกลาง งดงามที่สุด